สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยวันนี้ก็มาเจอเจอกันกับน้องครีมเสรีไทยรถสวยค่ะพี่ๆคะวันนี้นะคะน้องครีมก็จะพาพี่ๆเนี่ยมารีวิวรถกันอีกเช่นเคยค่ะพี่ๆคะแต่วันนี้บอกได้เลยว่าจัดมาให้แล้วสำหรับพี่ๆที่กำลังถามหากระบะโฟวินค่ะพี่ๆคะกระบะสี่ประตูโฟวินวันนี้น้องจัดมาให้แล้วค่ะพี่ๆคะกับเจ้าคันนี้เลย Toyota Hilux REVO สองจุดแปด Double Cab ค่ะพี่ๆคะคันนี้บอกได้เลยว่าได้เป็นเกียร์โฟวินมาแล้วเรียบร้อยเลยสำหรับเจ้าคันนี้เครื่องยนต์ สองจุดแปด ด้วยค่ะพี่ๆคะมาเริ่มรีวิวกันก่อนเลยค่ะพี่ๆคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะได้เป็นปี สองพันยี่สิบ มาในราคา เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆคะในส่วนของโฉมหน้าคันนี้จะยังได้เป็นโฉมหน้าเก่านะคะพี่ๆคะโลโก้โครเมียมสวยใสไร้สนิมดวงไฟได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์มาแล้วเรียบร้อยเลยได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์มาแล้วเรียบร้อยสว่างไสวแน่นอนค่ะพี่ๆคะนอกจากนี้นะคะในส่วนของไฟตัดมงตัดหมอกเขาก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยพี่ๆไม่ต้องไปติดตั้งอะไรเพิ่มเลยไฟโปรเจคเตอร์สวยๆใสๆแบบนี้เลยไม่มีแตกไม่มีร้าวเป็นของแท้ของเดิมจาก Hilux REVO ให้เลยค่ะพี่ๆคะไฟตัดหมอกมีมาให้แล้วเรียบร้อยอันนี้เป็นรถเพิ่งเข้าใหม่นะพี่ๆคะคันนี้ก็คือยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเลยแต่เราเนี่ยมารีวิวให้พี่ๆดูกันก่อนเลยนะพี่ๆคะสำหรับคันนี้แม็กได้เป็นแม็กแท้แม็กเดิมจาก Toyota ค่ะพี่ๆคะแม็กแท้แม็กเดิมจาก Toyota มาให้แล้วเรียบร้อยบันไดข้างมีมาให้ค่ะพี่ๆคะแล้วคันนี้ที่บอกไปว่าเป็นตัวเครื่องยนต์ สองจุดแปด ค่ะพี่ๆคะมีโลโก้ สองจุดแปด มาให้แบบนี้เลยกระจกเป็นโครเมียมในส่วนของด้านข้างค่ะพี่ๆคะบอกได้เลยว่าเป็นกระจกแท้กระจกเดิมจาก Toyota ทุกจุดทุกบานเลยมีสัญญาณการขโมยต่างๆให้เรียบร้อยเบ้ามือจับเป็น smart keyless ค่ะพี่ๆคะสำหรับคันนี้เบ้ามือจับเป็น smart keyless เดี๋ยวเราพาไปดูรอบคันกันก่อนเลยนี่ ตัวนี้ค่ะพี่ๆค่ะก็จะได้มาเป็นตัว สี่คูณสี่ โฟร์ วินให้แบบนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะนอกจากนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าด้านลงด้านหลังต่างๆนะคะพี่ๆค่ะมีในส่วนของกันชนหลังมาให้เซ็นเซอร์หลังมีมาให้สองตำแหน่งค่ะพี่ๆค่ะไฟลงไฟเลี้ยวไฟท้ายไฟเบรกใช้งานได้จริงอันนี้เป็นตัว G นะคะพี่ๆค่ะคันนี้จะได้เป็นตัว G เนาะอ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูด้านหลังแคปกันบ้างดีกว่าค่ะพี่ๆค่ะสำหรับคันนี้พามาดูแคปกันก่อนเลยบอกได้เลยว่าได้เป็นเบาะหนังสีดำมาให้แล้วเรียบร้อยสภาพเบาะคือใหม่มากสภาพเบาะคือใหม่มากค่ะพี่ๆค่ะของเราเนี่ยได้รถมือสองในคุณภาพมือหนึ่งแน่นอนนะคะพี่ๆค่ะสำหรับเสรีไทยเนาะนี่ค่ะพี่ๆค่ะดูได้เลยสภาพเบาะก็คือใหม่ เก้าสิ สิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวค่ะพี่ๆคะสามารถติดตั้งคาร์ซีทได้สองตำแหน่งซ้ายขวานะคะสายบงสาย belt ใช้งานได้จริงทุกจุดทุกตำแหน่งค่ะพี่ๆคะนอกจากนี้บอกได้เลยว่าเพดานสวยใสไร้รอยยันรอยเจิมค่ะพี่ๆเพดานสวยใสไร้รอยยันรอยเจิมด้านหลังเขาก็จะมีที่แบบพวกแขวนคงแขวนของมาให้นะคะพี่ๆค่ะแล้วก็จะมีในส่วนของแอร์แยกด้านหลังมาให้แล้วเรียบร้อยกระเป๋าจิงโจ้มีมาให้ทั้งสองฝั่งซ้ายขวากันเลยทีเดียวค่ะพี่ๆค่ะนอกจากนี้เนี่ยเขาก็จะยังมีในส่วนของตัวที่วางของให้เนาะพี่ๆเขาจะมีตัวที่วางของให้แบบนี้เลยนี่ที่เกี่ยวของต่างๆแบบแก้วนงแก้วน้ำเนาะพี่ๆค่ะในส่วนของแผงประตูด้านข้างค่ะพี่ๆค่ะก็จะมีในส่วนของตัวลำโพงมาให้เนาะสำหรับประตูด้านข้างมีที่วางแก้วนงแก้วน้ำให้เรียบร้อยค่ะพี่ๆค่ะในส่วนของหัวนงหัวน็อตไม่มีขยับเขยื้อนค่ะพี่ๆค่ะเม็ดองเม็ดอาร์ตกลมสวยทุกเม็ดทุกจุดของเดิมของแท้แน่นอนค่ะพี่ๆค่ะนี่มีที่จับตรงนี้ให้ด้วยนะกระจกก็คือเดิมแท้ทุกจุดทุกบานเลยค่ะพี่ๆค่ะอ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของด้านหน้ากันบ้างดีกว่าสำหรับเจ้าคันนี้บอกได้เลยว่าได้เป็นเกียร์ออโต้มาด้วยนะคะพี่ๆค่ะเจ้าคันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้มาแล้วเรียบร้อยค่ะพี่ๆค่ะอ่ะเดี๋ยวเราสตาร์ทให้ดูกันนะคะคันนี้ก็คือจะได้เป็นตัวปุ่ม push start มาให้แล้วเนาะ อ่า นี่ค่ะพี่ๆคะคันนี้เป็นตัวปุ่ม push start มาให้แล้วเรียบร้อยเมื่อเปิดมาเนี่ยหน้าปัดรถค่ะพี่ๆคะจะได้เป็นสีฟ้าม่วงแบบนี้เลยก็คือสวยมากๆค่ะพี่ๆคะคันนี้มาพร้อมเลขไมล์แค่หนึ่งแสนเท่านั้นแล้วอันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะคะพี่ๆคะแล้วไมล์แค่แสนเดียวบอกได้เลยว่าถือว่าไมล์น้อยมากๆเลยนะคะพี่ๆคะถือว่าไมล์น้อยมากๆเลยสำหรับเจ้าคันนี้นะในส่วนของด้านหน้าค่ะพี่ๆค่ะก็สามารถที่จะ control ต่างๆได้เนาะพี่ๆค่ะไม่ว่าจะเป็นตัวปุ่ม push control ปุ่มต่างๆให้เนาะพี่ๆ อ่า นี่ ก็คือ ก็คือสามารถที่จะแบบ control หน้าจากหน้าปัดรถได้เลยค่ะพี่ๆค่ะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการตั้งค่าต่างๆนะคะพี่ๆค่ะการตั้งค่าหรือว่าจะดูเลขไมล์ดูว่ารถวิ่งได้อีกกี่กิโลดูน้ำมงน้ำมันต่างๆนะคะพี่ๆค่ะคันนี้พวงมาลัยจะได้มาเป็น multifunction เลยค่ะพี่ๆค่ะสามารถรับสายวางสายได้มีตัวโหมดคำสั่งเสียงต่างๆมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะพี่ๆค่ะด้านขวาก็จะเป็นตัว control จากหน้าปัดรถนะคะพี่ๆค่ะก็คือคันนี้บอกได้เลยว่าคุณภาพคับแก้วมากๆเลยพวงมาลัยสภาพใหม่เลยพี่ๆค่ะเป็นรถปี ยี่สิบ ที่บอกได้เลยว่าสภาพภายในใหม่มากๆคันนี้ค่ะพี่ๆค่ะ control ด้านหน้าจะได้มาเป็นสีดำแล้วมีความคาดด้วยโครเมียมแบบนี้เลยแอบลงแอบแล็กด้านหน้ามีมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะพี่ๆค่ะในส่วนของกุญแจ คันนี้ได้เป็นกุญแจรีโมทมาสองดอกแบบนี้เลยคุ้มๆให้แบบนี้เลยค่ะพี่ๆคะมีลำโพงเล็กด้านหน้าให้เรียบร้อยเลยนะสำหรับเจ้าคันนี้ค่ะพี่ๆคะตรงกลางก็จะมีวิทยุมาให้มีแอร์มาให้นะคะพี่ขาหน้าจอเป็นหน้าจอทัชสกรีนแล้วคือจะไม่มีความเหมือนกับรุ่นอื่นเนาะปกติเนี่ยมันจะแบบ เอียงลงแบบนี้นะคะพี่ๆค่ะแต่คันนี้เนี่ยก็คืออยู่แบบนี้เลยก็คือสภาพสวยใหม่มากๆเลยค่ะพี่ๆค่ะหน้าจอเป็นหน้าจอทัชสกรีนมาให้แล้วเรียบร้อย สามารถที่จะตั้งค่าได้วิทยุแผ่นดิสมีเดียต่างๆนะคะ เชื่อมต่อ AirPods เชื่อมต่อบลูทูธหรือว่านำทาง Google Map ค่ะพี่ๆค่ะคำสั่งเสียงรูปถ่าย บอกได้เลยว่าฟังก์ชันคันนี้ก็คือเยอะมากๆเลย แล้วเป็นของ Toyota เลยนะคะพี่ๆค่ะเป็นของแท้จาก Toyota มาให้เลย สามารถไว้เสียงได้ใช้คำสั่งเสียงได้นะคะพี่ๆค่ะบอกได้เลยหน้าจออันนี้ก็คือทัชสกรีนทั้งแผ่นเลย หน้าจอทัชสกรีนทั้งอันเลยค่ะพี่ๆค่ะนอกจากนี้เนี่ยเขาก็ยังมีในส่วนของตัว Air Auto มาให้ด้วยนะคะพี่ๆค่ะสำหรับเจ้าคันนี้แอร์เป็นแบบออโต้มาให้แล้วเรียบร้อยค่ะพี่ๆค่ะสามารถปรับออโต้ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิต่างๆ บอกได้เลยว่าแอร์เย็นชุ่มฉ่ำมากค่ะพี่ๆค่ะเขาก็จะมีในส่วนของตัว power outlet มาให้นะ มี power outlet มาให้สองฝั่งเลยค่ะพี่ๆค่ะซ้ายขวาจัดมาให้แล้วค่ะพี่ๆค่ะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวเสียบ ยู เอส บี เสียบสายต่างๆนะคะพี่ๆค่ะบอกได้เลยคันนี้คุ้มค่ามากๆเลย มาพร้อมกับที่วางแก้วน้ำตรงกลางสองตำแหน่งค่ะพี่ๆค่ะนอกจากนี้เนี่ยยังได้มาเป็นตัวเกียร์ออโต้ให้แล้วเรียบร้อยมี Eco Mode มาให้ Power Mode ก็มีมาให้ค่ะพี่ๆคะบอกได้เลยว่ามีมาให้จัดเต็มมากๆเลยนี่ตรงกลางต่างๆนะคะพี่ๆคะช่องเก็บคงเก็บของก็คือสามารถใช้งานได้นะคะพี่ๆคะเขาก็จะมีเป็นตัวรีโมทคอนโทรลมาให้เนาะนี่เป็นของแท้จาก Toyota ด้วยค่ะพี่ๆคะเป็นของแท้จาก Toyota มาให้เลยสำหรับเจ้าคันนี้นะพี่ๆคะเบาะด้านแล้วคันนี้ค่ะพี่ๆคะดูหน้าจอนะ เดี๋ยวเราจะลองปิดให้ดูนะคะพี่ๆคะนี่ เมื่อเราหยุดการสตาร์ทรถเนี่ยพี่ๆคะหน้าจอเขาก็จะลงไปให้แบบนี้เลยบอกได้เลยว่าฟังก์ชันเขาให้มาแน่นมากๆค่ะพี่ๆคะนอกจากนี้แล้วเนี่ยคันนี้ค่ะพี่ๆคะเบาะก็คือปรับไฟฟ้าให้แล้วนะสำหรับเบาะคนขับคันนี้ปรับไฟฟ้ามาให้แล้วค่ะพี่ๆคะไม่ว่าจะเป็นปรับขึ้นปรับลงต่างๆนะคะ กระจกของเขาก็คือจะปรับออโต้ให้เนาะนี่กระจกปรับออโต้ได้แล้วเรียบร้อยค่ะพี่ๆคะแล้วที่บอกไปว่าคันนี้เป็นเกียร์ four นะคะพี่ๆคะเขาก็จะมีโหมดขับสองขับสี่มาให้นะคะพี่ๆคะบอกได้เลยคันนี้ก็คือฟังก์ชันต่างๆของเขาเนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะพี่ๆคะกล้องมองหน้าก็คือมีมาให้แล้วเรียบร้อยเซ็นเซอร์มีมาให้บอกได้เลยว่าคันนี้คุ้มมากๆค่ะพี่ๆคะใครที่อยากได้คันนี้นะพี่ๆคะกับปี สองพันยี่สิบ นะราคาแค่ สี่ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆค่ะบอกได้เลยคุ้มมากๆ สามารถสายตรงหาน้องครีมได้เลย ศูนย์ เก้า สอง เก้า หก หก เจ็ด ศูนย์ แปด สาม ค่ะพี่ๆค่ะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า หก หก เจ็ด ศูนย์ แปด สาม หรือสามารถทักมาได้ทุกแพลตฟอร์มทุกช่องทางเลย น้องครีมเสรีไทยรถสวยค่ะพี่ๆค่ะ นอกจากนี้น้องครีมยังมีส่วนลดให้ค่ะพี่ๆค่ะสำหรับพี่ๆที่มาจากคลิปน้องครีม รับส่วนลดไปเลยทันที ห้าพัน บาทค่ะพี่ๆค่ะ นอกจากนี้เนี่ยน้องครีมก็ยังมีของแถมให้ไม่ว่าจะเป็นบัตร เอส อาร์ ที Family Card ฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งาน หรือว่าจะเป็นในส่วนของสมาร์ทชัวร์บริการช่วยเหลือฉุกเฉินรถยกรถสไลด์ สอง ปีค่ะพี่ๆค่ะบอกได้เลยว่ายังมีให้อีกเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนออกรถขับฟรี เก้าสิบ วันค่ะพี่ๆค่ะบอกได้เลยว่าประวัติดีฟรีดาวน์ได้ทุกคันเลย ประวัติดีฟรีดาวน์ได้ทุกคันเลยค่ะพี่ๆค่ะใครที่สนใจนะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามกันได้เนาะสามารถทักเข้ามาสอบถามปรึกษาเอกสารพูดคุยกันก่อนได้นะคะพี่ๆค่ะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะพี่ๆน้องครีมนะคะ ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะพี่ๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าว่าน้องครีมเนี่ยจะพาพี่ๆมารีวิวรถอะไรกันอีกนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยบ๊ายบายค่ะ